ทุกคนว่าตามเนอ โอมสกติ อิทธิ พลังธรณี วิหารห้า อุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกัมมะอู โอมสกติ อิทธิ พระแม่ธรณี โอมสาติ สันติ โอมเมตตา ยังประโยชน์ตน และผู้อื่น โอมสกติ อิทธิ พลังธรณี วิหารห้า อุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกัมมะอู โอมสกติ อิทธิ พระแม่ธรณี โอมสาติ สันติ โอมเมตตา ยังประโยชน์ตน และผู้อื่น โอมสกติ อิทธิ พลังธรณี วิหารห้า อุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกามะอู โอมสกติ อิทธิ พระแม่ธรณี โอมสกติ อิทธิ พระแม่ธรณี โอมสาติ สันติสุข โอมเมตตา ยังประโยชน์ตน และผู้อื่น โอมนมัตนะมาตาหะเลหะเลนะตัสสะมาตายะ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 โอม โอมเมกัมมะอูโอม โอมเมกัมมะอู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 โอ ว่าตามเนอตัสสา เกสี สะโต ยะถาคงคา โสตัง ปวัตตันติ มารเสนา ปฏิถาตุง ปริมาณา นุภาเวนะ มารเสนา ปราชิตา นิโสนิสัง ปลายันติ วิทังเสนติ อาเสสโต สาธุสาธุ สาธุ สังขาตัง โลกังกวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ เหล่าลูกหลาน ขอนอบน้อม คารวะ สักการะบูชา พระแม่ธรณี ด้วยจิตศรัทธา พระแม่แห่งการอุ้มชู รักถนอมเลี้ยงดู ประคับประคอง หล่อเลี้ยง เลี้ยงดูชาวโลก และสรรพสัตว์ ทั้งหลายทั้งปวง พระแม่ธรณี ให้สารอาหาร แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อไปหล่อเลี้ยง เลี้ยงดู ดำรงชีพของตนเอง ของชาวโลก และของสรรพสัตว์ ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้เจริญเติบโต ทั้งทางรูปธรรม นามธรรม และทางจิตวิญญาณ พระแม่ธรณี เป็นพื้นแผ่นดิน ให้ที่พัก ที่อาศัย พึ่งพิงมั่นคง เป็นสรณะ ทางจิตวิญญาณ ทั้งหลายทั้งปวง บัดนี้เราลูกหลาน ขอตั้งปณิธาน เจริญพลัง ธรณีวิหารห้า หนึ่งอุ้มชู สองหล่อเลี้ยง สามดำรง สี่รักษา ห้าคุ้มครอง บัดนี้เราลูกหลาน ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา มีธูปเทียนดอกไม้ เป็นต้น ขอน้อมถวาย แด่พระแม่ ขอพระแม่ โปรดเมตตารับ และโปรดเมตตาประทานพร ประทานทิพยาน อันศักดิ์สิทธิ์ อุ้มชูชีวิต ให้เจริญขึ้น มีคุณธรรมที่ดี ความคิดดี จิตวิญญาณดี แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สืบต่ออายุ สืบต่อชะตา หนุนเสริมดวงชะตา พลิกจากร้าย กลับกลายเป็นดี โชคลาภมั่งมี อายุมั่นขวัญยืน วาสนาเสริมส่ง สุขภาพแข็งแรง สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทิน สาธุ อ่ะเชิญอย่างก็มามาถวายนี่เลย อ่ะเอิ่มใจนี่ของนี่อ่ะ อ่าป้าอามเป็นตัวแทนอ่าคนละข้างอ่าของคุณแม่ข้างปุ้นแล้วกันป้าอามข้างนี้อ่ะ อ่าตาเอก็ไปข้างปุ้นสาธุถ้าปุ้นเลยคือมีสองอันอ่ะ เขา อ่าเป็นคนแรก เชิญว่า สาธุ อ่ะเดี๋ยวเขากราบลาพระแม่ธรณี เอาเนอะทุกคนว่าตาม โอมศรีชัยยะ สาติ สันติโอม โอมมะอโห สาติ สันติโอมสาธุขอขอบคุณพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆท่านทุกๆองค์ที่อำนวยลูกประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการ สาธุ อ่ะไป อ่ะ เริ่มแล้วกันไอการอายุ <laughs> น้ำนะ